โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ท่านผู้ชมคนเห็นอะไรไหม <laughs> เซิร์ฟนี้น่าสนใจอะที่ผมมาอัดก็เพราะเนี่ย น่าสนใจไหม <laughs> โอ้ The Flash ว่ะโอ้ยแบกเอ้ยเอา ต้องขอโทษที่มาอัดไอ้เกมนี้นะท่านผู้ชมพอดีผมหาเกือบทุกโหมดละคือมันไม่เจอจริงๆอะบางโหมดเจอแต่เสียงตัวละครเสียงอะไรมันยังสร้างไม่เสร็จบ้างอะ คือมันไม่มีเสียงอ่ะ และการเล่นเกมไม่มีเสียงผมก็ไม่รู้จะแพร่มอะไรเยอะแยะด้วย โอเคบ้าง มึงอะไร แหม ตีนะมึงตีนะมึงตีนะมึง ตี แหมโอ้ยแบงวิ่งเอาถังขยะเคลี้ยงโอ้ย โอ้ยเอาโอ้ยมึงอะไรวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งหยิบถังขยะเคลี้ยงใส่คนอื่นนะหัวดอจริงๆดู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  แม่งเอ้ย ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย แม่งกวนส้นตีน แม่งกวนส้นตีน แม่งกวนส้นตีนโอ้ย แม่งเอ้ย มาดิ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  เอาค้างเอาค้างเอาค้างโอ้ยแม่งเอ้ยอุตส่าห์ได้โอกาสตีไอ้หัวขวดเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงนี่กวนสติ มาดิเลย ตีละมึง ตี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 ละมึง ตีละมึงตีตีกูต้องตีละมึง โอ้ยโอ้ยใส่ตามามึงตีละมึงใส่ตามาเหรอใส่ตามาเหรอใส่ตามาเหรอนี่ฮะ ตีตีเอาไปแดกเฮ้ยตีละมึง มันใส่อะไรกันขนาดวะ ลองดีอะวะ โอ้ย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  เฮ้ยของกู โอ้ย เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูไม่ตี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  กูไม่ตีก็ไอ้สัสแม่งก็จอดแม่งจะลอยแม่งจะลอยเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ย กูหนีคนก็มาเจออีกคนพวกมึงอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย มึงฆ่ากูมึงฆ่ากู โอ้ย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 ตีนะมึง ตี โอ้ยโอ้ยมึงนี่มึงเกิดแว้นจังเลยเฮ้ย เอาแบกหน่อยดิ หาแล้วมึงด่าแล้วมึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอะไรกันนักกระดาเนี่ย มึงอะไรกันนักกระดา เฮ้ย ตีละมึง โอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊โอ้ย แม่งถีแป้งเลยมึงอะไรกันนักกระดาเนี่ย โอ้ยแป้งโดนตัวแย้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอแมงวันหัวเขียวดิแมงชื่ออะไรวะ อ๋อนี่เหรอนี่เหรอไอสัตว์ report ไปช่วยอะไรกูไหมเนี่ย อ่ะการโกงอ่ะ มันมีไว้ทำไมไว้ปุ่ม report เนี่ยโอ้ ไอสัตว์ตีไม่โดนด้วยโอ้โหโอ้ชิบหายแม่งเอาระบบตีไม่โดน มันเปิดตีไม่โดนมาดิสิ มึงอะไร มึงอะไร มาดิ ตีละมึง ตีละมึงโอ้ย โอ้เงาอะโอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรวะพวกมึงอะไรกันวะ มาดิดิ แบกเอ้ย ตีละมึงไอ้เหี้ยกูลืมท่าไปหมดละ ไอ้กูลืมท่าตีมาดิ ตีละมึง ไอ้เหี้ยบัวไว้ก่อนไอ้เหี้ยใช้ให้หมด ตีละมึงไอ้เหี้ยมั่วมั่ว มั่ว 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 ไอ้เหี้ยกูโดนใครอะโดนใครตีละมึง เฮ้ยโดนใครก็ไม่รู้ ตาย นี่ละมึง เฮ้ย ตีตีตีละมึง ตีแล้วเก่งอ่ะเก่งเจ๋งไอ้เหี้ย ตี แกกะ ตีตี ตีละมึง กูไม่เคยใช้โดนเลยไอ้ท่าสองเนี่ย โอ้ย เอาโอ้ยแบงฝากกูโดนได้ไง อะไรวะมึงอะไรวะมึงอะไรวะ เก่าอ่ะมึงเก่งเจ๋งเลยอ่ะ มึงจะสู้หรือมึงจะหนีมึงเอาไง เดี๋ยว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  เฮ้ยตีละมึง ดับฝันมันดับฝันมัน ดับฝันมันนี่นะมึง นี่มึงดับฝันมันโอ้ย อย่า โอ้ย อย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึงเฮ้ยอย่านะมึงอย่านะมึงโอ้ย เอาอะไร อะไร มึงอะไร ไอ้นะมึงอะไรไอ้เหี้ย เคาน์เตอร์ โอ้ย โอ้ยน้องชายโอ้ย โอ้โห ไอ้นะมึง เฮ้ย ไอ้นะมึง โอ้ยทำไมมันกันแน่นจังวะ แม่งอล่าออกแม่งอล่าออกโอ้ยมาแล้วไอ้บ้ามาแล้วโอ้ย โอ้น้องชาย โอ้คะแนนเราที่น่าสนใจจังเลยอ่ะ โอ้คะแนน โอ้สนใจจังเลยทำไมเล่นแต่เกมนี้เหรอน้องชายจิตใจเนี่ยโอ้โห 7,000 กว่า โอ้จิตใจลองดีเหรอลองดีเหรอลองดีเหรอน้อง กันอีกแล้วไอ้เต่าทองโอ้ย ไอ้น่ะนี่น่ะลงมาดิ ลงมาดิ มาดิแบบไอ้ มาดิ ไอ้ตัวเต่าทองเนี่ยเกลียดไว้ แม่งกันแน่นมากไอ้ตัวเนี้ยโอ้ย โอ้ยน้องชาย โอ้ยใจเย็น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  โอ้โอ้ดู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 อะไร ไอ้เหี้ย ทำไมกูเล่นเกมนี้ทีไรกูรู้สึกว่ากูมันกระจอกจังเลยวะเฮ้ย ไอ้นะ จะกันอะไรนักกันหนาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้สักดูดูดู ดู ไอ้จะกันอะไรนักกันหนาจะกันอะไรนักกันหนาไอ้ โอ้ โอ้ยลุก ลุกลุก ไอ้ อย่า ไอ้ เออมา กันอะไรนะกันหนา โอ้ โอ้ย โอ้ย ดู กันมากอ่ะโอ้ย โอ้ย อะไรดูโอ้ทำเป็นเหมือนของเล่นเลยนะโอ้ โอ้ดู โอ้ย ขอร้องเออ เลิกเล่นกันสักทีเถอะไอตัวเต่าทองนั่นน่ะ อะไรกันนะกระดาเนี่ยเฮ้ยขอเก็บ ultimate หน่อย ดูดิ ไอ้เหี้ยสายกันแบบนี้นี่กูไปดีกว่าไอ้เหี้ยไม่อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่งด้วยโอ้ย มึงอะไร โอ้เจ๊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  เอา หาเรื่อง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 อ่ะเจ๊เจ๊หาเรื่องอ่ะเจ๊ กันอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย โอ้ย มันอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โอ้ย กูขอเก็บอันติก่อน เจ๊เจ๊มาดิเจ๊ พันดึกกูอ่ะนี่พันดึกกูอ่ะพันดึกกูละเจ๊ ไอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย มาดิดิ มาดิดิ โอ้ยอย่าขัด ไอ้มึงขัดกูได้ไงไอ้ หยุดหยุด หยุดโอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ โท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 โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะ โคตรเซ็งเลย โอเคต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมปวดคอแล้วโอเคบาย